สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เราก็มีข่าวคราวของการสมัครสอบกพรอบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือ E-Exam นะคะ ประจำปี 2564 นะคะ ซึ่งในปีนี้กพจะสมัครเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสืบเนื่องจากปีที่แล้วใช่ไหมคะ วันที่ 27 กันยายนนะคะ จะเป็นการสอบของ Paper and Pencil นะคะแล้วประมาณวันที่ 20 ถึง 24 หรือเปล่านะคะ เป็นการสอบของภาคระดับปริญญาตรีจะเป็นของ E-Exam นะคะ อันนี้เป็นการสอบด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็จะประกาศผลนะคะวันที่ 4 ธันวา 63 นะคะ แต่ว่ากพจะประกาศเร็วมากกว่านั้นนะคะ คือวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน 63 นะคะ แต่ว่าบางท่านนะคะ ก็คืออาจจะรู้คะแนนสอบตั้งแต่ออกจากข้อสอบแล้วแหละ เพราะว่าช่วงเย็นๆ ก็จะมีติวเตอร์กูรูต่างๆนะคะ ออกมา เฉลยแนวข้อสอบผ่าน Facebook นะคะนี้ก็เดี๋ยวเราก็สามารถตรวจเช็คคะแนนก่อนถึงวันที่จริงแล้วว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าจะมาดูคะแนนอย่างเป็นทางการก็ดูจากประกาศของกพนะคะ แต่ว่า คะแนนนะคะ ซึ่งคะแนนตรงนั้นนะคะในของปี 63 เราสมัครไปแล้วใช่ไหมคะ จะมีการสอบทั้งหมด 3 วิชาใช่ไหมคะ ภาษาไทยความรู้ความสามารถทั่วไปนะคะ อาจจะเป็นบวกทั้งคณิตเชิงวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เพิ่มการเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะทำให้เรารู้แล้วว่า เราอาจจะตกตัวใดตัวหนึ่งแล้วต้องมาซ่อมในปี 64 นะคะ ซึ่งปีนี้ในการสอบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะเป็นการสมัครสอบเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งจากเดิมของปีที่แล้วจะสอบพร้อมกันทั้งอิเล็กทรอนิกส์จะสมัครพร้อมกันทั้งอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ ภาค pencil นะคะ เป็นการกาด้วยระบบดินสอนะคะ ก็จะทำให้สมัครพร้อมกันนะคะ วันที่ 6 ถึง 28 กุมภานะคะ แต่พอของปี 64 กพจะสมัครของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ E-Exam เป็นการกาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ คือจะเริ่มสมัครกันในวันที่ 8 มกราคม 2564 กันเลยนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ 6 รอบ 6 รอบก็จะเป็นรอบที่ 1 จะเป็นของรอบปริญญาตรีนะคะ รอบที่ 2 ถึงรอบที่ 6 จะเป็น รอบที่ 1 จะเป็นของระดับปริญญาโทนะคะ ในรอบที่ 2 ของรอบที่ 2 ถึงรอบที่ 6 จะเป็นระดับปริญญาตรีนะคะ สอบกันวันที่ 3 ถึงวันที่ 8 นะคะ แต่ว่าในระดับของปริญญาตรีนะคะ 2 ถึงรอบที่ 6 น่ะเราจะต้องเลือกสมัครสอบอย่างใดอย่างหนึ่ง รอบใดรอบหนึ่งเท่านั้นนะคะ จะสมัครรอบที่ 2 เสร็จแล้วมาสมัครรอบที่ 6 ก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องดูกันว่าที่กพนะคะ สมัครสอบ รอบที่ 2 ถึงรอบที่ 6 นะคะ เราสมัครสอบของอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้ว ในปีถัดไปรอบถัดไปจะเป็นของ e-pencil นะคะ จะสามารถสมัครสอบได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะนี่ก็ต้องรอภาวนาให้กพเปิดสมัครสอบกันอีกครั้งนะคะ ว่าขอให้ได้อย่างนี้ค่ะเผื่อบางท่านนะคะอยากผ่านเร็วๆนะคะ แต่ว่าเราจะมาดูในส่วนของการสอบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือสำหรับท่านใดนะคะ ข้อดีก็คือแบบไม่ต้องรอนานใช่ไหมคะเมื่อปีที่แล้วเรารู้แล้วแหละว่าเราตกตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมคะสมมุติว่าจะมีอยู่ 3 วิชาใช่ไหมคะความรู้ความสามารถทั่วไป เราผ่านนะคะ ภาษาอังกฤษผ่าน แต่ว่าการเป็นข้าราชการที่ดีเราไม่ผ่าน เราขาดแค่1คะแนน หรือบางท่านผ่าน การเป็นข้าราชการที่ดีกับภาษาอังกฤษผ่านแต่ภาษาไทย ก็คือความรู้ความสามารถทั่วไปไม่ผ่านนะคะ ก็คือขาดอีกแค่1คะแนน1ข้อ2คะแนนนะคะ ก็คือทำให้คะแนนตรงนี้เฉียดฉิวมากๆเลยค่ะ อยากจะแก้ตัวกันในรอบของอิเล็กทรอนิกส์กันในรอบที่จะสมัครกันพรุ่งนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถ นำความรู้ของปีที่แล้วที่เราจำข้อสอบของปีที่แล้วนะมาสมัครมารีบมาสมัครสอบ แล้วก็จะสมัครสอบกันในวันที่ วันเสาร์ถึงวันพฤหัสนะคะ ของเดือนเมษายนนะคะ วันเริ่มสอบนะคะ ปริญญาโทวันเสาร์ที่ 3 นะคะ วันรอบปริญญาตรีวันอาทิตย์ที่ 4 ไปถึงวันพฤหัสที่ 8 นะคะ ก็สามารถ อ่านหนังสือกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากรอนานรอรอบ e-pencil นะคะ รอบ e-pencil กิตาจอรอบ pencil and paper นะคะ เราก็สามารถมาสมัครสอบกันในรอบของ E-Exam กันได้เลยซึ่งที่จะสมัครสอบกันในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็เตรียมตัวกันได้เลยนะคะ แต่ว่าค่าสมัครในรอบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็จะ อยู่ที่ราคา 330 บาทนะคะ จะเป็นค่าสมัคร 300 ค่าธรรมเนียมของธนาคารกรุงไทย 30 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอสมัครกันในวันพรุ่งนี้ต้องดูระบบว่า จะสามารถรองรับไหมจะล่มไหมในวันพรุ่งนี้เป็นการสมัครสอบครั้งแรก ซึ่งในการสมัครสอบของรอบ E-Exam นะคะ สมัครเพียง 4998 ที่นั่งสอบเท่านั้นนะคะ แบ่งออกเป็น 6 รอบนะคะ รอบที่ 1 ปริญญาโทนะคะ รอบที่ 2 ถึงรอบที่ 6 นะคะ ปริญญาตรีนะคะ สอบครั้งละ 6,388 ที่นั่งนะคะ อันนี้เราก็นำข้อดีของการสอบรอบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ E-Exam มาฝากนะคะสำหรับใครที่พลาดแค่ 1 คะแนน 2 คะแนนนะคะ อยากทำข้อสอบ แล้วก็รู้คะแนนเร็วๆก็สามารถมาสมัครสอบกันได้ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เสี่ยวเหยาก็มีข่าวคราวของการสมัครสอบกพนะคะ รอบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ E-Exam มาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ